ฉันไปมิได้ ตัณหาผูกพัน ห่วงนั้นพันผูก ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงทรัพย์สินศฤงคาร จงละเสียเถิด จะได้ไปนิพพาน ข้ามพ้นภพสาม ยามหนุ่มสาวน้อย หน้าตาแช่มช้อย งามแล้วทุกประการ แก่เฒ่าหนังยาน แต่ล้วน
เครื่องเหม็น เอ็นใหญ่
900 เอ็นน้อย 9,000 มันมาทำเข็ญใจ ให้ร้อนให้เย็น เมื่อยโขกทั้งตัว ขนคิ้วก็ขาว ในตาก็มัว เส้นผมบนหัวดำแล้วกลับหงอก หน้าตาเว้าวอก ดูน่าบาดสี จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรย ไม่มีเกสร จะเข้าที่นอน พึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมา รังแต่จะตาย ผู้ดีเข็ญใจ ก็ตายเหมือนกัน เงินทองทั้งนั้นไม่ติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นซากผี เปื่อยเน่าผุพอง หมู่ญาติพี่น้อง เขาหามเอาไป เขาวางลงไว้ เขานั่งร้องไห้ แล้วกลับคืนมา อยู่แต่ผู้เดียว ป่าไม้ชายเขียว เหลียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมา
ยื้อแย่งกันกิน
ดูน่าสมเพช กระดูกผุเอ๋ย เรี่ยราดแผ่นดิน แร้งกามากิน เอาเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัด ตื่นขึ้นมินาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเคียงกัน เห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกขวัญ เห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ย อย่าหลงนักเลย ไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญ ค้ำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์ จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพาน Ahaṃ vandāmi sabbaso, ahaṃ vandāmi nibbānapaccayo hotu. Sādhu, sādhu, sādhu.
Anumodāmi.
Jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagandhakā, jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇamukhayātrā, jinasenārī punasuddhi ratī, jaya jaya sukhā
sukhā
jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī sanati sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase
surabhujatejā,
jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirājajayaṃ, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantaṃ paccekabuddhasāvakaṃ,
jaya jaya
mahesuraṃ gaharo harindadevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbe jaya rāmo bhavantu no. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena sotthī bhavantu no. Etena buddhatejena hotu no jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo
Buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabbagaṇā mahesino. Suṇantu bhonto ye devā
asmiṃ
ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ, rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu mano.
ตกอยู่ในนี่แหละ ตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในอนิจจัง เดี๋ยวมันก็ร้อน เดี๋ยวมันก็หนาว เดี๋ยวมันก็ฝน ร้อนก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ หนาวก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ฝนตกก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ใจเฮาก็อย่าไปตกนำมัน หนาวเฮาก็อย่าไปหนาวนำมัน ร้อนเฮาก็อย่าไปร้อนนำมัน รู้หนอ ปล่อยวาง อันนี้เป็นอนิจจัง เป็นธรรมชาติ เป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอน คันเฮาฝึกได้จั่งซี้ ใจเฮาก็สำบาย ยามโดนเขาต้มเฮาก็บ่ไห้ ผัวตายเฮาก็บ่ไห้ เมียตายเฮาก็บ่ไห้ พลัดพรากเฮาก็บ่ไห้ เป็นหยังมันจั่งบ่ไห้หลวงพ่อ มันเป็นธรรมชาติ คันบ่อยากไห้ บ่อยากพลัด บ่อยากพราก บ่อยากเสียอกเสียใจก็บ่ต้องเกิด เกิดมาแล้วมันก็ต้องเจ็บ มันก็ต้องปวด มันก็ต้องพลัดพราก มันก็ต้องเสียใจ มันก็ต้องผิดหวัง มันก็ต้องสมหวัง มันก็อยู่ส่ำนี้แหละ แล้วเพราะฉะนั้นเฮาพิจารณาให้มันเข้าใจ บ่ต้องไปสะทกสะท้านกับมัน เกิดมาหยังก็มีแต่ฝึกแต่หัดแต่ขัดแต่เกลา ปฏิบัติก็คือฝึกคือหัดคือขัดคือเกลา เฮามานี่ก็มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา เกลาหยังล่ะหลวงพ่อ เกลาหัวใจเฮานี่ มันเจ็บมันคันมันเมื่อยมันทุกข์มันล้ามาตลอดชีวิตนั่นล่ะ ญาติพี่น้องทั้งหลายเนาะ เฮาเกิดมานี่มันเจ็บมันปวดพ้อมาเบิดซุอย่าง เพราะฉะนั้นเฮามาฝึกมาหัดมาเบิ่งมัน มันหนาว คันเฮาบ่ได้มาจั่งซี้ เฮาก็บ่ฮู้เด้ ผู้เขานอนตุ้มผ้าห่มอยู่พุ้น เขาก็บ่ฮู้นำเฮาดอก ว่าเฮามานั่งสวดมนต์ตากฝน ตากลมอยู่นี่ เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮามานั่งอยู่กลางป่ามันหนาวแบบใด เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮามานั่งตากลมมันหนาวแบบใด เขาก็นอนตุ้มผ้าห่มเฉย บางคนเขาก็นั่งกินเหล้ากินยาเฉย บางคนเขาก็นอนอยู่ในห้องอุ่นๆ เฉย เขาบ่มาฮู้นำเฮาเด้ เฮานี่แหละมาฮู้เจ้าของ ฮู้หยัง เฮาฮู้ เฮามานั่งตากลม เฮาก็ฮู้ เออ หนาวมันเป็นจั่งซี้ ลมหนาวมันเป็นจั่งซี้ นั่งตากอากาศเป็นจั่งซี้ คันเฮามา บ่เฮามานั่งจั่งซี้ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันหนาวตากอากาศเป็นแนวนี้ บ่ฮู้ดอกว่าลมพัดมันเป็นแนวนี้ บ่ฮู้ดอกว่าร้อนเป็นแนวนี้ หนาวเป็นแนวนี้ นะ เมื่อยมันเป็นแบบนี้ นั่งตากลมมันเป็นจั่งซี้ ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิ เป็นของวิญญูชนรู้ได้เฉพาะตน เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮามานั่งตากลมตากฝน ผู้ประพฤติปฏิบัติจั่งฮู้เจ้าของ จั่งฝึกจั่งหัด เฮาเมื่อย เฮาเจ็บ เฮาปวด เขาบ่ได้ฮู้ดอกว่าเฮามานั่งตากลมจั่งซี้มันหนาวแบบใด นั่งเจ็บขานี่มันเจ็บแนวใด เฮานอนอยู่บ้าน เฮาก็นั่ง มันเจ็บเฮาก็พลิก มันปวดเฮาก็พลิก มันหนาวเฮาก็พลิก นอนตะแคงมันเมื่อยเฮาก็พลิกไปนอนหงาย นอนหงายมันเมื่อยเฮาก็พลิกไปคว่ำ คว่ำมันเมื่อยเฮาก็พลิกไปแคง เฮาก็พลิกไปพลิกมา เฮาบ่ได้กำหนด บ่ได้ภาวนา มันก็เลยบ่ฮู้จัก บัดนี้เฮามานั่ง หนาวปานนี้หลวงพ่อก็พามานั่งเนาะ ลมพัดปานนี้ก็พามานั่งเนาะ เจ็บปานนี้ก็พานั่งเนาะ คันเฮาบ่นั่งเฮาก็บ่ฮู้จักดอกว่ามันเจ็บแนวใด เฮาบ่มานั่งจั่งซี้เฮาก็บ่ฮู้ดอก จักดอกว่ามันหนาวแนวใด เฮายังสิหนาวหลายกว่านี้ ยังสิเจ็บหลายกว่านี้ ยังสิปวดหลายกว่านี้ เฮานั่งอยู่นี่มันยังเจ็บธรรมดาดอก ส่ำเฮาสินั่งขาทับขานี่มันเจ็บ มันยังเจ็บธรรมดา เฮานั่งตากลมตากฝน ตากลมหนาวอยู่นี่ มันยังหนาวธรรมดา แต่เฮาสิหนาวหลายกว่านี้ สิเจ็บหลายกว่านี้ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น โรคภัยไข้เจ็บอยู่นี่มันขี่คอเฮาอยู่นี่ ตบมือแปะๆ อยู่นี่ คิดเบิ่งเอา คันมื้อหนึ่งมะเร็งเกิดขึ้นมา ลำไส้เป็นมะเร็ง ตับเป็นมะเร็ง ปอดเป็นมะเร็ง คนเป็นโรคมะเร็งเจ็บส่ำใด ทรมานส่ำใด ปวดส่ำใด ทุรนทุรายส่ำใด คิดเบิ่งเอา แค่นั่งทับขาส่ำนี่ มันยังธรรมดา คนออกลูกยังเจ็บหลายกว่านี้ คนเป็นโรคตับโรคปอดเจ็บหลายกว่านี้ เฮายังสิพ้อหลายกว่านี้อยู่ใด คันเฮายังบ่ฝึก บ่ฮู้จักเจ็บมื้อนี้ มื้อหนึ่งเฮาสิทรมานหลายกว่านี้ แต่ถ้าเฮาภาวนาให้เข้าใจความเจ็บ ภาวนาให้เข้าใจความปวด ภาวนาให้เข้าใจทุกข์ในมื้อนี้ มื้อต่อไปในภายภาคหน้า เฮาก็สิบ่ลำบาก โรคมะเร็งมา เราก็รับได้ โรคตับมาก็บ่เป็นหยัง โรคปอดมาก็บ่เป็นหยัง โรคอิหยังอิหยังมาก็บ่เป็นหยัง โรคโควิดมาก็บ่ได้เดือดร้อน เป็นหยังจั่งบ่ได้เดือดร้อน เพราะว่าโรคมันขี่คอเฮาอยู่แล้ว เฮาเข้าใจ มันยามมันเจ็บ เฮาก็ภาวนาเป็น มันเจ็บแบบนี้ เจ็บหนอ เจ็บหนอ มาให้มันเข้าใจ เบิ่งเจ็บให้มันเข้าใจ